ขอกล่าวสวัสดีครับทุกท่านนะผมน้องการเนอร์ครับ นี่วันนี้เราจะมาทำมูมุ้ยทำอาหารนะครับ ไม่ใช่ กินอาหารหมาเราไม่ทำนะไม่ได้มันปัญญาอ่อนเกินไป
<laughs>
มันแบบคนมันคือแบบมันแต่คนแบบเด็กปัญญาอ่อนทำกันอะ
ก็การยกเก้าอี้มาไว้ตรงนี้สิมานั่งคุยตรงนี้อ่ะ
ไหน
มาเลย
เรานั่งอย่างนี้ได้ เนี่ยมองอะไรไกลนี่เนี่ย
การยกเก้าอี้มาสิเก้าอี้ดำใหญ่ๆน่ะ
กวีเนี่ยครับ เอาเฮ้ยระวังกล้องก่อนดีกว่า แล้วมาต่อนะผู้ชมครับ ผมจะมา อธิบายส่วนประกอบของอาหารหมานะครับ
เอาละอาหารมาแล้วเดี๋ยวต้องใส่มันเดี๋ยวต้องใส่ไม่ต้องเรียนหนังสือจริงๆนะ
เฮ้ยเราเล่นผมไม่กินหรอกคือเด็กปัญญาอ่อนกินกันเหรอน้อง ดูอ่านหมาใครจะไปกินเด็กปัญญาอ่อนกินกัน ผมไม่กินหรอกปัญญาอ่อนเกิน
ใช่ครับปัญญาอ่อนแล้วก็ พ่อบอกว่าถ้าอยากกินอาหารหมาก็ไม่ต้องส่งเรียนหนังสือแล้ว
มอสทำไมแขนมอสเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนอนป่านอนป่า
ฮะ
นอนป่า
โอ้โดนยุงกัดขนาดนั้น
ไม่ต่างกับผมนะครับผู้ชม
ไม่ใช่ยุงกัดตัวคุ้น
เลยเหรอ
แมลงในปากไง้
โอ
ไม่ต่างกับผมนะครับผู้ชม
แมลงในปาก
ตอนนี้มาดูลูกชิ้นนะครับตอนนี้ลูกชิ้นก็อยู่ในนี้ครับประมาณนี้
ขนาดนั้นเลยลูกอันนี้ไม่ไปไปป่าป่าเปิดพวกเนี้ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ย
แมวตัวนี้เหรอที่ถืออยู่
เออ
ไอ้ห่าพอเดี๋ยวมึนหัว
โอ้มันดีจะตายนี่ถ้าแม่ไปเฝ้าร้านแก๊สนะมันเดินตามไปแล้ว
อันนี้ก็หน้าพ่อผมนะครับ
ถ้าแม่กลับมันก็กลับ
หน้าพ่อผมนะครับ
เออ
มองไม่เห็นมืดเกินไปครับมองไม่เห็นครับ
ทำให้มันเห็นสิครับ
จากไหนนะเอ้ยเห็นแล้วเอ้ยใกล้
นี่คือพ่อ
นี่ใกล้ไกลคือ กดคูณสี่นี่ใกล้เกินไปเพราะว่าเผลอไปกดซูม เฮ้ยดูจากชีวิตจริงมันหน้ามัน หน้าเขาไม่ได้มืดขนาดนี้ทำไมดูในกล้องมันมืดจังเลยไม่เข้าใจ
ดูจากชีวิตจริงแน่เพราะมันไม่ได้มืดขนาดนี้
ดูสิ
โอ้ย
แม่ผมไม่ได้ดำขนาดนี้นะแล้วทำไมผิวไม่ถ่ายกล้องมันเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ดำขนาดนี้แม่ผมไม่ได้ดำขนาดนี้ เอ้ยดีแน่เห็น มันปัดกล้องมันชอบเป็นอย่างนั้น
ก็ทำเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็จะรื้อประตูบ้าน
ต้องเดินไปข้างหลังก็ได้เอ้ยนี่ก็แมวผมนะครับ มองตรงนี้หนึ่งในชัดท่านผู้ชมเนี่ย โอเคชัดแล้วนะ โอเค อันนี้พ่อผมก็เอ้ยไม่ใช่อันนั้นก็ปู่ผมกำลังทำงานอยู่ครับกำลังทำงานก่อสร้างอะไรเขาครับ ทำงานโควิด-19 อะไรครับ อุ้ยเจ็บ
เจ็บทำไมอ่ะ
นี่จับเดี๋ยว
ก็ป้าเปาก็เคยขนบล็อกแล้วใช่ไหม
ขนบล็อกกันมือหักมือขาด
ดีแล้วล่ะลูก
นี่ดูเนี่ยมือขาดนี่ดูพิการนะครับพิการไม่ใช่ เฮ้ยเราจะลองเอาโทรศัพท์ไปแช่ไปต้มดูเป็นไง
โอ้ย กินลูกชิ้นลูกชิ้นทอด
โอ้เสียงดังจัง ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้ยกระทะกระเด็นโอ้ยกระเด็นกระเด็น อันนั้นก็ก่อสร้างกันอยู่ โหน่ากินจังเลย
อืม
เหมือนเฟรนช์ฟรายเออเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย เหมือนก็กินเหมือนเฟรนช์ฟรายจริงเนี่ย
เออ
กินเหมือนเฟรนช์ฟรายจริงมากเลย
ฟังชอบหรือเปล่าลูก
ก็ชอบบ้านนี้แหละครับ สุดสบายดี
นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พ่ออุ้ยทำตรงนี้
แล้วนี่ใครเนี่ยเออนี่ใครนะครับ
มันจะได้กว้างเราจะได้มีที่นั่งเล่นเยอะ
นี่ใครนะครับ ถามคนหน่อยคุณคือใครครับ
ๆคุณคือแม่อุ้ย
คุณคือใครครับ
มาจากดอย
ไปบอกชื่อ ไปบอกชื่อพ่อแม่เพื่อนอีกโอ้ยโดนล้อเนี่ย บอกชื่อทำไมชื่อแม่อุ้ยโอ้โดนล้อชื่อพ่อแม่เนี่ย
ก็แม่อุ้ยไงภาษาเหนือไงแปลว่ายายไง
อ๋อโอเคชื่อพ่อแม่ยังไม่โดนล้อไม่เป็นไรไม่โดนล้อเออใช่ใช่จริงด้วย
เออคือพ่อแม่ไง
โอ้ดีนะไม่โดนล้อชื่อพ่อแม่ไม่งั้นตายแน่
เออ ตายทำไมแล้วลูก
โดนล้อจะตายโอ้ยไม่กอดมันยัง
ต้นปาล์มเป็นฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันแทงขาผมไอปีเนี่ยปี
อ๋อ
มันแทงขา
เดี๋ยววันนี้แม่อุ้ยจะลวกหัวปีตามน้ำพริกกะปิ
แล้วก็ยืมมาทุบหัวคนได้
เออ
เดี๋ยวมันจะมาทุบหัวคนเนี่ยนั่นน่ะ
ทุบหัวต้นปาล์ม
ดาบเทพเจ้าดูดาบเทพเจ้าปี
จากเทพเจ้า
โอ้ยเอาเทพเจ้างอละ
ผีบ้า
เทพเจ้างอ
ไผ่ดาวดิน
เออใช่แมวหัวมากผมชื่อไผ่นะ
ชื่อไผ่ดาวดิน
โอ้ยการเมืองก็มาโอ้ย
และอีกตัวหนึ่งกำลังจะมาชื่อน้องไม้
ดีนะ ดีนะที่เอาแค่ไผ่มา
อีกตัวหนึ่งก็เป็นนักมวยชื่อบัวขาว
ดี ดีนะไม่เอาเรือมาไอเรือไอนะ
เรือเป็ดอ่ะ
เรือดำดินเออดีนะไม่เอามาไม่งั้นคิดผมนี่ติดเหลืองแน่เรือดำดินเออไม่ใช่ ดำน้ำไม่ได้ไม่ต้องไปเรือดำดินเออเรือดำดิน
เดี๋ยวแม่อุ้ยจะเลี้ยงอีกตัวหนึ่งชื่อน้องไม้
อ๋อเนี่ยนี่ก็คือไผ่นะไผ่ อ้อยเออเรียกอ้อยเนี่ยเออ
นี่ไผ่ดำดินนี่ไผ่ดาวดิน
เรียกอ้อยเหรอเรียกง่ายเดี๋ยวอ้อย
ไผ่มานี่ไผ่อยากไปนะลูก
มันตอนนี้มันน่าจะออกไปมากเลย อ่ะวันนี้เราเสร็จอัน นี่คือทำเสร็จนะครับเนี่ยอันนี้ทำเสร็จยังครับ
แล้วเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว อร่อยนะ
ไหนชิมนี่ชิมนี่ครับ
ชิมดิครับ
เอาจะเอาไข่มาทำไม
มันรอ เอา ท่านเห็นไหมใครใครโวยวายอ่ะ
กิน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 
จ๋าป่ะ
กินครับกินครับกินครับ เอา เดี๋ยว โอ้เนี่ยไม่เสียเวลาตรงเนี้ย
ไอ้ป้าก็ชอบหยอกเหมือนพ่อมอเลย
เสียเวลาตรงเนี้ย เอา
มันร้อนอ่ะ
โอ้ยกินให้ดูอุ้ยร้อน ไม่อร่อย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไม่อร่อยก็แปลกแล้วครับผมบอกว่าไม่อร่อยก็แปลกแล้วครับ
เขาทำเองใช่ป่ะ
ครับคือแบบไม่อร่อยแล้วแบบทำไงไม่อร่อย เอาติดๆมาใส่เนี่ยมันจะไม่อร่อยเลย โอเคไปแล้วก็ ขอทำการ เรากินอาหารหมาดีไหมเนี่ยไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาอ่อนไป
ไปไปน้ำเย็นคนเลยก็ดู
เฮ้ยอาหารเอ้ยข้าวเช้าเราไม่กินเดี๋ยวปัญญาอ่อนเกิน โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วบ๊ายบาย